สวัสดีครับผมจิกกี้ดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Super Smash Bros Ultimate นะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับวันนี้เราจะมา battle กันเล่นๆนะครับ เล่นแบบสนุกสนาน ขำๆนะฮะ เอาฉากนี้เลย Mister Game and Watch สามคน ตัวแรกของเราเป็นอะไรดี เป็นร้อยแล้วกัน ที่เหลือก็สุ่มเอานะฮะ โอ้โหเจอบาวเซอร์ โอ้โห ไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยเหรอ อืมเดี๋ยวบอมแมนเป็นเพื่อน มาดิมาดิโดนวางระเบิด อืม มาซี่มาซี่ มาซี่มาซี่ โอ้โหเฮ้ย โดนบอสเซอร์จัดการอือหือ อยู่ตรงนี้หิวครับ เฮ้ย บอสเซอร์ได้ ทางที่เมธ โอ้โหเฮ้ยอยู่ทางนี้เว้ยไม่โดนเว้ย โถ่เว้ย อือหือเราได้บ้างแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน มา ไปไหนกันหมด โอ้ย ไม่โดนใครเลย โถ่ยไหนบอกให้แม่ว่าขอไง เจอ วีฟิตเทนเนอร์ อืมเฮ้ยวีฟิตเทนเนอร์ได้ ได้ท่าที่เมธเหรอ โอ้โหเราโดนโดนคู่เลย อืม เอ้าไม่โดน ไม่โดนเรานี่หว่าเนี่ย หายไปไหนกันหมด มาดูกัน ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ลอยเป็นฝ่ายชนะครับผม แล้วผมก็ชนะนะครับ บอลเซอร์ล่วงไปสามนะครับ อ่ะ รอบนี้เป็นใครดี Street Fighter หกกำลังจะมานะ เอาเล่นเป็นริวแล้วกัน ที่เหลือสุ่มเอา โอ้โห มียังลิงก์ด้วย Street Fighter ภาคหกกำลังจะออกนะครับ มี trailer ตัวอย่าง มาใหม่ ริวโคตรบึกเลยอะ ผัดเผ็ดพะโล้เป็ด เฮ้ย เอาริวล่วง ตกลงมาเอง อืม ไม่โดนเหรอ มีป๊อปคอร์นด้วย ไม่โดนใครเลยอะ โอ้ โดนเอง อืม โอ้เฮ้ย โดนคู่เลยว่ะ อืม มาแล้ว เอาเร็วมากิน อื้อหือ นี่ไง โชริวเคน มาอุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ริวโดน โดนหลายทีแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ยังลิง โอ้โห โดน รอบนี้สงสารแล้วจะแพ้นะครับ ริว ชอม จากไฟเอ็มเอ็มชนะไปอีกแล้ว ไวลี่แคสเซิลมาของเมกาแมน รอบนี้เราจะเป็นใครดี เคอร์บี้แล้วกัน ตัวที่เก่งที่สุด หรือเปล่า โอ้โห เจอพิกชูพิคาชู รอบนี้เน้นน่ารักทั้งนั้นนะครับ ดูลูกตาก็รู้แล้วว่าน่ารักแค่ไหน ชมพูเจอเหลือง เฮ้ย เคอร์บี้มา นี่แน่ อืม โอ้ย โอ้ย โดนต่อย โอ้โห เคอร์บี้ล่วงไปหนึ่ง ของอยู่ตรงนี้เต็มเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห เฮ้ย บิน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  เอา เอาไปกิน เนี่ย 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 โดนท่าของเคอร์บี้ไป อือหือ รอดไหม อืม เอ้ย น่ารักทั้งนั้นเลย เจอ หลุมสองตัวเลย พิจูกับปิกาจูสายพันธุ์เดียวกัน และเรื่องเดียวกันด้วย เอาแล้ว เฮ้ย ล่วงเอง ไม่บินนะ เฮ้ย นี่ใส่หมวก นี่เราเป็นสายพันธุ์เดียวกันแล้วนะ เราใส่หมวกเหมือนนายเลย อืม แล้วก็มีหมวกเหมือนกันนะ โอ้โห เห็นไหมเคอร์บี้ เคอร์บี้มีหมวก อื้อหือ กำลังจะปิวเลย พิกชู ชนะไปแล้ว พิกชูนะ เคอร์บี้ได้ที่สองนะครับ นะ อีกสักหนึ่งรอบ เอาฉากสปาตูนนี่แหละ รอบนี้เอาใครดี เอาเขาแล้วกัน มา เขาจากไฟนอลเจ็ด เจอใคร เมตาไนท์ ตูนลิง ลิงมาอีกแล้วนะฮะ แต่คนละตัวกับเมื่อกี้นี้ โอ้โห อืม อืม สายดาบทั้งนั้นเลย อืม ไป ไปสิ อยู่ทำไมละโยม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ หิวพลังก่อน อยู่ตรงนี้หิวพลังได้ โอ้โห โอ้โห เอ้า ลวงเอง อืมเฮ้ยโอ้โหมันควงสว่านมาเลยวะ อือหือ ฟันอืมนี่ไง เอาไปกินเอาไม่โดนใครเลย เฮ้ยเอา ขาวล่วงไปอีก อืมเฮ้ย เอ้าเราสามคนต้องคงต้องมีใครเป็นฝ่ายไปอ่ะเอ้าอืม ฉันคนหนึ่งเธอคนหนึ่งเขาคนหนึ่งเราสามคน อยู่ในหมอกด้วย อืมคงต้องมีใครเป็นฝ่ายไป ฉันไม่ไปแกต้องไป มาดูกันว่าใครจะชนะ โอ้โหเฮ้ย เอาเฮ้ยเสมอกันหมดเลยเหรอ คาไว้ก่อนแล้วโดนไปไม่รู้ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเสมอกันสามคนเลย เมตาไนท์ ได้ที่หนึ่งนะฮะ สำหรับเขาก็ได้ที่โบที่โลเลยนะฮะที่สามนะฮะ เล่นต่อสู้แบบ สามตัวละครนะฮะพร้อมกัน สามารถเล่น กับเพื่อนก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมเล่นกับ คอมพิวเตอร์กับ เอ ไอ นะฮะอ่ะ นี่ก็เป็นเกม Super Smash Bros. Ultimate ที่ใคร ก็อยากเล่นกันนะครับเกมนี้เป็น Exclusive ลงให้กับ Nintendo Switch เท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเกมอะไรไปแล้วครับสวัสดีครับ